โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบ PAT หนึ่งปี ห้าเก้า นะครับ ตัวโจทย์เนี่ยกำหนดฟังก์ชันมาให้นะครับ ซึ่งก็เป็นฟังก์ชันกำลังสามทั่วๆไปนะครับ จากนั้นเขาให้เราพิจารณาข้อความ สาม ข้อนะครับ ซึ่งถ้าเราลองดูคร่าวๆจะพบว่าทั้ง สาม ข้อเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับ เกี่ยวข้องกับค่าของฟังก์ชัน อย่างเช่นกอไก่จะเป็นการเปรียบเทียบค่าของฟังก์ชันนะครับ ขอไข่จะเป็นการตรวจสอบเมื่อค่าของฟังก์ชันน้อยกว่า สี่ คอควายจะเป็นการหาค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนะครับ ดังนั้นในข้อนี้นะครับ วิธีที่น่าจะง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการตรวจสอบโดยการดูจากลักษณะของกราฟนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับในการที่จะวาดลักษณะของกราฟคร่าวๆได้นะครับ ก็ต้องใช้อนุพันธ์นะครับ หรือการ diff เข้ามาช่วยก่อนนะครับอ่ะจากโจทย์นะครับจาก f(x) มีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสามลบ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกสี่นะครับ เราต้องหาความชันของฟังก์ชันก่อนนะครับ ก็จะได้ f prime x มีค่าเท่ากับความชันของเส้นสัมผัสนะครับ แล้วก็กำหนดให้ความชันนั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ไปเลยนะครับอ่ะต่อไปแล้วก็ทำการ diff ครับ ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ หก เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วก็ดึงตัวร่วมออกมานะครับ ก็ดึง สาม เอ็กซ์ ออกมา ด้านในจะเหลือเป็นในวงเล็บ x ลบสอง มีค่าเท่ากับศูนย์ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราสร้างเส้นจำนวนขึ้นมานะครับ เพื่อหาลักษณะของกราฟคร่าวๆนะครับ ใส่ค่า x นะครับที่ทำให้ความชันของเส้นสัมผัสเป็นศูนย์ ก็จะพบว่า x นะครับจะต้องเท่ากับศูนย์หรือสองนะครับ ค่าใดค่าหนึ่ง แล้วความชันของเส้นสัมผัสจะเป็นศูนย์ จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่เส้นจำนวนนะครับ จะเห็นว่ามันถูกแบ่งเป็นสามช่วง แปลว่าลักษณะของกราฟนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็นสาม part เช่นเดียวกันอ่ะลองทดสอบนะครับ โดยการให้ x เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นค่าอยู่ในช่วงที่สองนะครับ เมื่อ x เป็นหนึ่ง แทนค่าเข้าไปในสมการความชันนะครับ จะพบว่าผลลัพธ์เนี่ยติดลบ ถูกไหมฮะอ่ะแปลว่าในช่วงนี้เนี่ยฟังก์ชันเนี่ยเป็นฟังก์ชันลดนะ แสดงว่าอีกสองช่วงที่เหลือนะครับ มันก็จะสลับกันนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มในช่วงที่หนึ่ง แล้วก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มในช่วงที่สามนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ก็ลองแทนค่าเช็คดูก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ครูเช็คมาก่อนแล้วอ่ะต่อไปนะครับ เราก็จะสามารถเขียนลักษณะของกราฟคร่าวๆได้นะครับ ก็ในช่วงแรกนะครับ เป็นฟังก์ชันเพิ่มกราฟจะขึ้นไปก่อน แล้วก็พอเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับศูนย์ถึงสอง ฟังก์ชันจะกลับเป็นฟังก์ชันลดกราฟตกลงมา และพอเข้าช่วงที่สามนะครับ ค่าของ x มากกว่าศูนย์ ค่าของฟังก์ชันก็จะ เพิ่มขึ้นนะครับ กลับไปเป็นฟังก์ชันเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งกราฟในข้อนี้นะครับ ก็จะเกิดจุดต่ำสุดขึ้นนะครับ จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ แล้วก็เกิดจุดสูงสุดสัมพัทธ์ขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองหาจุดสูงสุดกับต่ำสุดสัมพัทธ์กันดูนะครับ จุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ จะเกิดขึ้นเมื่อ x มีค่าเท่ากับสองนะครับ อ่ะ f สอง ก็คือ สองกำลังสามลบสามคูณสองกำลังสองบวกด้วยสี่นะครับ มีค่าเท่ากับ คิดเลขมาแล้วครับ ได้ศูนย์ อ่ะ แปลว่าจุดที่เกิดขึ้นก็คือจุด สองศูนย์ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ จุดสูงสุดสัมพัทธ์กันบ้างนะครับ คือ f ศูนย์ นะครับ เมื่อ x เป็นศูนย์ ก็เป็นศูนย์กำลังสาม ลบสามคูณศูนย์กำลังสองบวกสี่นะครับ คิดเลขมาแล้วก็จะได้เป็นสี่ แสดงว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์ที่เกิดขึ้นก็คือจุด ศูนย์สี่ นั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาวาดกราฟของฟังก์ชันนะครับ ที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มต้นด้วยการวาดระนาบก่อนนะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับ ต่อไปเราจะทำการพอยต์จุดสูงสุดกับต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ซึ่งสองจุดนี้ เรียกอีกชื่อหนึ่งคือจุดกลับตัวนะครับ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือจุดศูนย์สี่นะครับอ่ะอยู่ตรงนี้ ต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ คือสองศูนย์ อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อถึงจุดสองจุดนี้นะครับ ตัวฟังก์ชันจะเปลี่ยนฟอร์มนะครับ จากฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันลด หรือฟังก์ชันลดเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับ ในช่วงแรกนะครับ เป็นฟังก์ชันเพิ่มก่อน กราฟก็จะพุ่งขึ้นสูงก่อน พอถึงจุดศูนย์สี่ กลับตัวครับ กลับไปเป็นฟังก์ชันลดนะครับ เข้าสู่ ช่วงที่สองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอถึงช่วงนะครับ ช่วงที่สองนะครับ จุดสองศูนย์ กลับตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับ เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันเพิ่มแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นลักษณะของกราฟคร่าวๆ คราวนี้เนี่ยแค่นี้เราก็สามารถตอบได้เกือบทุกข้อละนะครับ เรามาดูตัวเลือกกันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ คอควายนะครับ เขาบอกว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อ x เท่ากับสองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจริงนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อขอไข่นะครับ เขาบอกว่าค่าของ fx เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าสี่ เมื่อค่า x มีค่าน้อยกว่าศูนย์ ก็คือ x ติดลบนั่นเองอ่ะเรามาลองสังเกตนะครับ เมื่อ x ติดลบเนี่ยค่าของฟังก์ชันตัวกราฟเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ จะสังเกตว่าตัวกราฟเนี่ยมันก็จะมีค่า น้อยกว่าสี่ เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นข้อขอไข่ก็ ถูกต้อง นะครับ ต่อมาดูข้อกอไก่นะครับ ข้อกอไก่เนี่ยเขาบอกค่า a อยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งมาให้นะครับ แล้วโจทย์อยากทราบว่า fa มีค่ามากกว่า f สองลบ a หรือไม่นะครับ ก็คือให้ค่า a เนี่ยแทนเป็นค่า x นั่นแหละ แล้วก็สองลบ a ก็เป็นค่า x อีกค่าหนึ่งนะครับ คราวนี้ค่า a เนี่ยเรารู้ว่ามันอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่ง แต่ว่าสองลบ a เนี่ยเรายังไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาหาสองลบ a ก่อนว่าค่าของมันจะอยู่ในช่วงไหนนะครับอ่ะเริ่มต้นเลยนะครับ เราก็เอาลบเข้ามาคูณกับอสมการของ a จะได้เป็นศูนย์มากกว่าลบ a มากกว่าลบหนึ่ง จากนั้นนะครับนำสองไปบวกไว้ที่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสองมากกว่าสองลบ a มากกว่าหนึ่ง จากนั้นนะครับทำการกลับเครื่องหมายนะครับ เพื่อให้มันกลายเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ จะได้เป็นหนึ่งน้อยกว่าสองลบ a น้อยกว่าสองนะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าค่าของ a นั้นจะมีค่าอยู่ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ และสองลบ a นั้นจะมีค่าอยู่ในช่วงหนึ่งถึงสองนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาพิจารณาในช่วงค่า x ที่มีค่าเป็นศูนย์ถึงหนึ่งกับหนึ่งถึงสองนะครับ จะเห็นว่าในช่วงแรกนะครับ ในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งนั้น ค่าของฟังก์ชันนะครับ หรือ fa เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ในช่วงหนึ่งถึงสองนั้นนะครับ ก็คือสองลบ a เนี่ยค่าของฟังก์ชันนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ นั่นแสดงว่า fa มีค่ามากกว่า f ของสองลบ a นะครับ เป็นจริง สรุปแล้วนะครับ ทั้งสามข้อกขคนะครับ เป็นจริงทั้งสามข้อเลยนะครับ ก็จะตอบข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้ประมาณนี้ครับ